โอ้โห สวัสดีครับทุกคนครับ ตอนนี้ ถ้าทุกคนไม่รู้นะครับผมเราอยู่กันบนบอลลูนนะครับผมเราเห็นทุกคนตั้งแต่ชั้นสามชั้นสองจนถึงชั้นหนึ่งเลยนะครับผมก็ ส่งเสียงกันหน่อยได้ไหมครับ เป็นไงภูวิน
ขอต้อนรับเข้าสู่ Love Atmosphere ของเรา
อ่า
อ่า มีคนอาจจะถามว่า เฮ้ย ปีนี้เราจะพาทุกคนขึ้นไปบนฟ้ายังไง ก็นี่ไง เรามีเริ่มด้วย Hot Air Balloon และเดี๋ยวจะเป็นยังไงกันต่อก็ต้องรอติดตามชมกันนะครับ
จริง ยังไงครับพี่จุง
ครับ แต่ว่าตอนนี้ผมว่าพวกเราเนี่ยอยู่ตรงนี้กันมานานพอแล้วใช่ไหมครับทุกคน
ครับหมด
อยากลงไปคุยกับแฟนๆทุกคนไหมครับ
ลงไปดีกว่า
อยากครับ
ดีครับดี
โอเคครับ ดีนะ พวกเราอยากจะไปพบปะทุกคนแบบว่าใกล้ชิดขึ้นนะครับ
ครับผมงั้นขอเอ่อเอาบอลลูนลงแบบยิ่งใหญ่หน่อยได้ไหมครับผม
โอ้
ต้องมีท่าปะ
ต้องเป็นห้า
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอเค เรามาสวัสดีทุกคนกันอย่างเป็นทางการดีกว่านะครับ ขอต้อนรับทุกคนนะครับที่อยู่ที่ Impact Arena ณตอนนี้นะครับ แล้วก็ที่อยู่ใน Live Streaming ทั่วโลกนะครับ สู่ แอล โอ แอล Love
Love Out Loud Fan Fest สองพันยี่สิบห้า
ปีนี้คอนเซ็ปต์เป็นไงโค้ชจ๋า
ปีนี้คอนเซ็ปต์
ครับ
ครับ
ครับผม
อยากกินเยอะเขิน อ่าปีนี้คอนเซปต์อ่าเหมือนเมื่อวานเลยครับผมเป็น Love Atmosphere
ถ้าเปลี่ยนก็แปลกอยู่
เออเป็น Love Atmosphere เหมือนเดิมครับไหนใครมาเมื่อวานบ้าง อ่าเยอะมากเลยครับผมก็ ก็เดี๋ยวจะบอกอีกทีแล้วกันสำหรับคนที่ยังไม่เคยมาวันนี้ครับ Love Atmosphere เฮ้ยไม่รู้ว่าภูวินคืออะไรอ่ะ ช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมอ่ะ
โอ้ ไม่เป็นไรนะโฟจ๋าอธิบายให้นะจ๊ะ อ่ะ คอนเซ็ปต์ง่ายๆของเรานะครับปีนี้นะครับผมเราจะพาทุกคนเนี่ยไปประชนภัยในดินแดนแห่งความรัก
ครับผม
แต่ว่าดินแดนแห่งความรักในปีนี้เนี่ย เราจะพาทุกคน ลอยไปเนาะ
อืม
เราคิดว่าโอเค ปีนี้เนี่ย เรามีคอนเซปต์ว่าเราจะใช้การลอยใช้อากาศเป็น พาหะในการนำพาทุกคนไปเที่ยวกันละกัน
พาหะ
พาหนะ
มันเหมือนโรค
พาหนะไหม
พาหะนั่นมันโรค
อ๋อ
พาหนะพาหนะ
เออพาหนะ
มากครับเพื่อน
เข้าใจเด็กอินเตอร์ไง
เออ ครับ
ครับผม
ปอนครับ
ครับ
ครับ
ครับผมแต่ว่าระหว่างการเดินทางของพวกเราทั้ง ยี่สิบสอง คนจะเป็นยังไงก็ต้องคอยติดตามกันนะครับทุกคน
ครับพี่ปอนครับ
ครับพี่หมอจีนเป็นไงครับ
โอเคซึ่งแน่นอนนะครับว่าคอนเสิร์ต ระดับโลกเลยนะเราไม่ระดับโลกเลยไหม
อ่า ระดับโลกของเราแล้วกัน
โลกของเราโอเคเนาะ ขอบคุณมากครับโค้ชจ๋าขอบคุณมากครับ ปีนี้จะเป็นปีที่สี่แล้วนะครับถ้า ขอเสียงทุกคนหน่อยครับถ้าอยากจัดปีหน้าด้วยครับ ผมรู้สึกว่าเบากว่าโค้ชจ๋าอีกนะครับ
คุณข้ามเรื่องนี้ไปดีกว่า
ว่าไงครับซีจ๋าครับ
วันนี้เรามีสมาชิกใหม่มาด้วยนะครับ
จริงครับ
มีใครรู้กันบ้างไหมครับ มีใครรู้กันบ้าง
ผมไม่รู้เลย
ไม่รู้ใช่ไหม
ใครนะ
มีใครบ้างครับผมแนะนำให้ให้ฟังนะครับ มีพี่บุญเปรมครับผม วิลเลียมเอสนะครับ และสุดท้ายก็คือน้องซันต้าจ๋าครับ
อ่ะ เสียงกรี๊ดกระหึ่มของวันนี้ในฮอลล์ ดังมากๆดังจริงๆ ใช่ไหมจ๊ะบุ๊กจ๋า
เอาแล้ว สาวกันเดียวหมดแล้วมั้ง โอ้ย
ใช่แล้วจ้ะฟอจ๋า อาถามสมาชิกใหม่ดีกว่าเมื่อวาน แอล โอ แอล ครั้งแรกนะจ๊ะ
ครับ
เมื่อวานรู้สึกยังไงกันบ้างเอาวิลเลียมเอสก่อนเลย
เอ่อ พี่ก่อนไหม
ก่อนเลยก่อนเลย
เอสจ๋า อ่ะพี่ลองพูดก่อนนะ
อ่า ก็จริงๆเมื่อวานตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากก็อย่างที่เรา อยู่ด้วยกันข้างหลังนะมันรู้ว่าเราตื่นเต้นขนาดไหน แต่ว่า ก็รู้สึกว่าทำออกมาได้ไม่แย่
ครับ
เออแค่นี้แหละเอาต่อเลย
ก็ เป็น แอล แอล ครั้งแรกของพวกผมสองคนเรารู้สึกว่าเราก็อยากจะขึ้นคอนเสิร์ตนี้มาตลอด แล้วก็เห็นพี่ๆขึ้นมาตลอด แล้วก็ วันหนึ่งอยากจะมี stage ของตัวเองที่แบบขึ้น แอล กับพี่ๆก็วันนี้ก็มีความสุขมากๆที่ได้ขึ้น แล้วก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy กับโชว์ที่พวกเรา ยี่สิบสาม
เลขคู่เลขคู่
ยี่สิบสอง ยี่สิบสองคนยี่สิบสามมาจากมาจากไหนนะยี่สิบสองคนครับใช่ก็
คนฮะยี่สิบสองคนครับ
ขอทุกคน enjoy นะครับ
อ่ะพี่บุญพี่เปรม
ครับ
ก็ ตื่นเต้นดีครับผมแต่ก็รู้สึกท้าทายในตัวเองว่าแบบเฮ้ยเราได้ลองทำอะไรใหม่ๆที่แบบแฟนคลับเราไม่เคยเห็นดี
ใช่รวมถึงแบบว่าแฟนแฟนใหม่ ๆ ด้วย
ใช่ครับผมก็ฝากตัวด้วยอีกรอบนะครับผมสำหรับที่ไม่มาเมื่อวานนะฮะ
ฮะ
อันนี้ผมผมก็ฝากตัวอีกรอบนะครับผม
ครับผม
แม่แม่ๆทุกบ้าน
ของผมก็เช่นกันฮะเมื่อวาน ปล่อยแบบไปมันมากฮะยังไงก็วันนี้ฝากเชียร์พวกเราแล้วก็เพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะทำให้เต็มที่ฮะขอบคุณครับผม
ซานต้า ซานต้าจ๋า
ครับพี่เพิร์ธจ๋า
ครับก็เอาจริงๆ ตอนแรกอะตื่นเต้นมากๆครับผมเพราะว่า ขึ้นเป็นครั้งแรก แต่ว่ายอมรับเลยว่าพอได้ขึ้นกับพี่เพิร์ธเรารู้สึกมันมากครับผม มันได้ปลดปล่อย ครับ ก็สนุกมากๆครับยังไงก็อยากฝากตัวเองกับทุกๆ คนด้วยนะครับ ทั้งคนที่มาใหม่มาใหม่แล้วก็มาเมื่อวานนี้นะครับ ผมฝากตัวด้วยครับ
สุดยอด
สุดยอดสุดยอดตอนนี้เราก็รับน้องใหม่ แอล แอล ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ซึ่งวันนี้เราก็มาในธีมนักผจญภัยทั้ง ยี่สิบสอง คนนะครับ ใช่ไหมครับ คนสวย
ขอบคุณ ขอบคุณสำหรับคำถามนะครับ คนที่สวยน้อยกว่าเรานิดนึง ครับผม เรามาในรูปแบบนักเดินทาง เพราะฉะนั้นเราต้องมีผู้ร่วมเดินทางถูกไหมครับ งั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมา sound check กันดีกว่า ยังไงครับวินนี่
น่าจะเฟิร์สเข้าต่างนะ
ไม่คือจริงๆอ่ะเป็นเพราะว่าตังแต่ว่าอยากให้วินนี่พูดบ้าง
อ๋อ
เออ
เป็นห่วง
จริง
อ๋อจะให้ผมซาวเสียง
อยากอยากให้ซาวเสียงบ้าง
อ๋อโอเคครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวโยนให้เฟิร์สเข้าตังก็ได้
อ่า
เอามางั้นเราเริ่มเรา
ลองซาวเสียง
เลยให้สตังค์วินนี่เรา
ให้ลองซาวเสียง
เอาไงเริ่มจากชั้นสาม
ครับ
เฮ้ยคุณจะเขินน้องน้องเขินอะไร
เบาเบาเบา
เฮ้ยเขาให้ซาวเสียง
โอเคโอเค
อ้าวไหนเริ่มทีละชั้นนะเริ่มทีละชั้น
ครับ
นะ
แล้วฉันรักเธอด้วย
นั่นแน่
ผมเห็นเขาหวานผมก็อยากแบบเอออยากหวานบ้าง
ได้ครับ
มามามาไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้วมา
นะครับขอเริ่มจากชั้นสามก่อนละกันโอเคไหมครับอ่าชั้นสามครับขอเสียงหน่อยครับ ต่อไปนะครับขอเสียงชั้นสองหน่อยได้ไหม อ้าวชั้นล่างชั้นล่างชั้นล่างอย่ายอมแพ้ อ่ะ เยี่ยมยอดอ้าวขอเสียงฉันรักเธอหน่อยเร็ว โอ้โห ถือว่าผ่านนะ พร้อมเลย อ้าวพี่เอิร์ธพี่มิกครับ
ได้เลย อ้าว อ่าโอเค
ได้เลยมิกจ๋าอ่ะ
เห็นน้องเขาเล่น ขอเล่นตามน้องเขาบ้าง
ได้เลยครับสุดหล่อจ๋า
เอาเซ่เอาเซ่
อ่าแต่ว่าในตอนนี้นะครับทุกคนมีของในมือเลยใช่ไหมฮะ ของในมือพูด interactive
ของอะไร
interactive ไร
อ้าว ไม่ชูลูกแถวเนี้ย
ชูให้ดูหน่อยได้ไหมครับ
เออ
นะครับช่วยโบกไปทางซ้ายหน่อยได้ไหมฮะ
อ่าค่อยๆโบกครับ
แล้วก็ไปทางขวาครับ
เอาไปทางขวา
ขวาครับขวาครับ
แล้วสุดท้ายนี้ช่วยกรี๊ดทั้งโชว์เลยได้ไหมครับ
เก่งมากเลยเธอจ๋า
วันนี้พูดทั้งวันนะจ๋า ดูจากทรงแล้ว
เฟิร์สจ๋า
จ๋าจ๋า
ข้าวตังครับข้าวตังครับสิ
ข้าวตังครับ
ไม่เอาไม่เอาจะเอาจ๋าจะเอาจ๋า ขอสักนิดนึงอ่ะข้าวตัง
ข้าวตังจ๋า
ไม่ใช่อ่ะ
ไปในมือทุกคนพร้อมแล้ว พร้อมแล้วใช่ไหมครับ พร้อมออกเดินทางกันหรือยังจ๊ะ
พร้อมนะ
โอ้โห เสียงบางมาก
แผ่วมากเลยครับตะกี้เธอจ๋าเธอจ๋าเลยครับต้องฮอเลยครับ
พูดจ๋าใช่ไหมเสียงถึงจะลั่น
อ๋อเธอจ๋า ขอเสียงหน่อย
โอเคขอบคุณครับ
ไป
เฮ้ย
Yes so good.
น่ารักจัง